ต่อมาเครื่องโอโซนโหเครื่องโอโซนนี่ก็เป็นพระเอกเหมือนกันนะครับปกติแล้วนะครับ โอโซนเนี่ยนะครับเป็นสารที่ใช้ทำลายสารพิษนะครับโอโซนก็คือ โอ สาม นะครับไม่ใช่ออกซิเจนโดยปกติตัวของมันเนี่ยจะเป็นสารพิษ นะครับแต่มันเป็นสารพิษที่ทำลาย นะครับสารพิษอื่นได้นะครับโอโซนเนี่ยเรามักจะใช้นะครับ สองแบบแบบแรกคือแบบใช้ จุ่มน้ำ นะครับแบบที่สองคือใช้เปิดในอากาศนะครับซึ่งของ Tiens เนี่ยนะครับเครื่องเดียวเนี่ยทำหน้าที่ได้สองอย่างเลยนะครับใช้ในน้ำก็ได้ใช้ในอากาศก็ได้นะครับ ใช้ในน้ำเนี่ยนะครับเราทำอะไรก็คือพวกล้างสารพิษต่างๆในผักผลไม้อาหารต่างๆนะครับ ถ้า ปกติเนี่ยพวก ผักผลไม้เนี่ยจะมียาฆ่าแมลงสารตกค้างอยู่แล้วนะครับวิธีการก็ไม่ยากครับเราก็เปิดนะครับแช่ น้ำสักกระมังนึงเอาผักไปแช่แล้วก็เปิดโอโซนนะครับทิ้งไว้สักสิบนาทีตั้งเวลาได้นะครับเครื่องนี้นะครับน้ำหนักเบาสักกิโลครึ่งเองนะครับพกพาได้สะดวกนะครับแล้วก็ต่อสายลงสิบนาทีนะครับ ถ้าเราแช่ผักนะครับปรากฏว่าผักเนี่ยนะครับ มันจะสดมากขึ้นแล้วก็จะกรอบด้วยนะครับทดลองเลยนะครับแบบเนี่ยแช่น้ำธรรมดากับแช่น้ำโอโซนนะครับผักจะกรอบแล้วก็สดนะครับคนที่เป็นเอ่อเรียกว่าทำอาหารทานเองหรือว่าเป็นร้านอาหารที่ต้องซื้อของมาเยอะๆนะครับถ้ารู้สึกว่าเอ๊ะผักมันเหี่ยวนะครับหรือแม้แต่เนื้อนะครับบางทีมีกลิ่น นะครับก็จะเสียเนี่ยพอไปแช่โอโซนปุ๊บนะครับเนื้อก็จะแดงสดเลย นะครับกลิ่นไม่มีเลยนะครับคนที่ทำร้านอาหารนะครับเขาไปขายที่ร้านอาหารที่ปลายกัน เพราะอยู่บนดอยสูงใช่ไหมครับก็จะสั่งซื้อทีเยอะๆเลยพอแช่นานปุ๊บมันจะมีปัญหาเรื่องกลิ่น นะครับพอใช้ตัวนี้ไปปุ๊บจะสามารถเก็บอาหารได้นานขึ้นเรื่องกลิ่นก็จะไม่มีนะครับ คนที่ใช้คนที่ชอบทานอาหารทะเลบ่อยๆนะครับอาหารทะเลนะครับเขาจะใช้ฟอร์มาลีนใช่ไหมครับ นะครับพวกปลาหมึกพวกกุ้งอะไรพวกนี้นะครับบางคนที่แพ้อาหารทะเลนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากที่เราแพ้ฟอร์มาลีนนะครับซึ่งใช้ในการ ถนอมอาหารนะครับพอเราแช่พวกอาหารทะเลนะครับเปิดไว้สักสิบห้านาทีอาจจะนานหน่อยนะครับฟอร์มาลีนเนี่ยจะระเหยขึ้นมาบางคนโอ้โหแสบจมูกแสบตาเลยนะครับ มันขจัดสารพิษขจัดฟอร์มาลีนมันไปทำลายพันธะนะครับของฟอร์มาลีนที่เกาะอยู่ในอาหาร นะครับก็ทำให้โอ้โหตอนที่เราทดลองดูนะครับมันจะเป็นแบบฟองเลยนะครับ ขึ้นมาแล้วก็แบบโอ้โหแสบหูแสบตามากนะครับ นอกจากนี้นะครับเครื่องโอโซนเนี่ยยังใช้ทำลายเชื้อโรคในอากาศได้ด้วยนะครับเชื้อราเชื้อแบคทีเรียนะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งทำให้เกิดอาการภูมิแพ้ นะครับเราสามารถเปิดเครื่องนี้นะครับไว้ในห้องนะครับแล้วก็ปิดห้องนะครับแล้วก็เปิดเครื่องทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมง แล้วก็พักครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วค่อยมาในห้อง เข้ามาปุ๊บเนี่ยนะครับจะรู้สึกเหมือนโอ้โหเราอยู่บนยอดเขาเลยครับเหมือนริมน้ำตกเลยมันจะสดชื่นมากๆนะครับแล้วห้องไหนนะครับถ้ามีกลิ่นนะครับสมมุติเราทาสีใหม่ในห้องกลิ่น สีนะครับหรือบางห้องนี่เราแบบมีกลิ่นอับนะครับตู้เสื้อผ้ารถยนต์นะครับมีกลิ่นอาหารพวกนี้พอเปิดเครื่องโอโซนไปปุ๊บเนี่ยนะครับ กลิ่นนี้หายไปเลย นะครับ car care นี่เขาสั่งกันเยอะนะครับไปเปิดในรถ นะครับอบโอโซนนะครับฆ่าเชื้อแล้วก็ ดับกลิ่น นะครับใช้ได้ดีมากๆนะครับอเนกประสงค์นะครับอายุการใช้งานเป็นสิบปีปกติยี่ห้ออื่นนะครับ ขายประมาณเครื่องละหมื่นห้าหมื่นแปดแต่ของเราเนี่ยขายนะครับราคาสมาชิกแค่ เจ็ดพัน บาทเอง นะครับ แนะนำคนที่ทำอาหารทานเองแล้วก็คนที่เรียกว่า ดูแลสุขภาพรักสุขภาพนะครับเครื่องนี้อเนกประสงค์มากๆนะครับรวมถึงนะครับบางคนเนี่ยเอาไปไว้อาบน้ำล้างหน้าก็ได้นะครับคนที่แบบว่าอาบน้ำประปาแล้วแพ้ผื่นคันนะครับใช้เครื่องสำอางแล้วแพ้นะครับ ล้างหน้าด้วยน้ำโอโซนนะครับเราแช่น้ำทิ้งไว้นะครับสักสิบหน้าสิบห้านาทีนะครับแล้วเอาน้ำตรงนี้มาล้างหน้าหรืออาบน้ำนะครับอาการผื่นคันหรือโรคผิวหนังก็จะดีขึ้นคนที่เป็นแผลเบาหวานนะครับถ้าแช่น้ำโอโซนเนี่ยโอโซนเนี่ยจะไปทำลายพวกเชื้อโรคต่างๆด้วยทำให้แผลหายเร็วขึ้น นะครับก็ใช้ได้ดีกับผู้ป่วยเบาหวาน